สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มที่ 4 ขอนำเสนอ การพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา การพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา หน่วยที่ 1 หลักการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพาเบื้องต้น อุปกรณ์พกพา ในโลกของการติดต่อสื่อสารในปัจจุบัน พัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาดังกล่าว มีอยู่หลายตัวกันเช่น Android iOS Windows Phone BlackBerry โดยลักษณะของระบบปฏิบัติการข้างต้น ระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์พกพา 1. iOS หรือชื่อเดิมคือ iPhone OS 2. Android 3. Windows Phone 4. BlackBerry OS 5. Symbian OS หน่วยที่ 2 ประเภทของอุปกรณ์พกพา คอมพิวเตอร์มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน 6 ประเภท 1. ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ 2. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ 3. มินิคอมพิวเตอร์ 4. เวิร์กสเตชัน 5. ไมโครคอมพิวเตอร์ 6. ไมโครคอนโทรลเลอร์ หน่วยที่ 3 ระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพา 1.1 iOS หรือชื่อเดิมคือ iPhone OS 2.2 Android 3.3 Windows Phone 4.4 BlackBerry 5.5 Symbian หน่วยที่ 4 เครื่องมือพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา ระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์พกพา iOS หรือชื่อเดิม iPhone OS ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นมา Windows Phone ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัทไมโครซอฟท์ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันล่าสุด หน่วยที่ 5 การใช้เครื่องมือในการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา อุปกรณ์พกพา ในโลกของการติดต่อสื่อสารในปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาที่ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการสื่อสารแบบไร้สาย ระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาดังกล่าว มีอยู่หลายตัวกันเช่น Android iOS Windows Phone BlackBerry Symbian เป็นโดยลักษณะของระบบปฏิบัติการข้างต้น ส่วนมากจะเป็นประเภทไม่เปิดเผยซอฟต์แวร์ต้นฉบับ กลุ่มที่ 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ